สวัสดีครับ วันนี้เรามีคำถามน่าสนใจมากจากผู้ฟังท่านหนึ่งนะครับ คือส่งเข้ามาถามถึงแนวคิดที่ว่า ถ้ามีคนรวยขึ้นก็ต้องมีคนจนลงเนี่ย มันจริงแค่ไหนกันแน่ แล้วก็อยากให้เราอธิบายแบบเข้มข้นชัดๆเลย มีตัวอย่างง่าย ๆ ให้เห็นภาพตามได้ด้วย โดยเฉพาะพอไปโยงกับเรื่องว่าทรัพยากรโลกเรามันมีจำกัดนะครับ
ค่ะ เป็นคำถามที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ เพราะเป็นสิ่งที่เราอาจจะเคยได้ยิน หรือบางทีก็รู้สึกเองอยู่ลึกๆนะคะ
ใช่ครับ มันชวนคิดมาก ๆ เลย งั้นเรามาลองมาเจาะลึกกันดูนะครับว่าแนวคิดแบบนี้มันมีที่มาที่ไปยังไง
ค่ะ ถ้ามองในมุมเศรษฐศาสตร์นะคะ แนวคิดนี้มันจะไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียกว่า เกมผลรวมเป็นศูนย์ หรือ zero sum game คือเป็นมุมมองที่มองว่าความมั่งคั่ง หรือทรัพยากรในระบบเนี่ย มันมีอยู่ก้อนหนึ่งจำกัด เหมือนมีเค้กอยู่ก้อนเดียว ถ้ามีคนได้ชิ้นใหญ่ขึ้น อีกคนก็จำเป็นต้องได้ชิ้นเล็กลงไป แบบนั้นเลยค่ะ
อ๋อ เกมผลรวมเป็นศูนย์ เหมือนในการแข่งขันที่ต้องมีคนแพ้คนชนะเสมอ
ใช่ค่ะ คล้ายๆ แบบนั้นเลย คือผลประโยชน์รวมมันคงที่ การได้ของคนหนึ่ง คือการเสียของอีกคนหนึ่ง
แล้วทำไมแนวคิดนี้ถึงถูกเอามาใช้อธิบายเรื่องความรวยความจนล่ะครับ โดยเฉพาะที่ผู้ฟังบอกว่าเหมือนเป็นสัจธรรมเลยครับ
คือ ถ้าเราจะเอา zero sum มามองเรื่องความมั่งคั่งนะคะ มันก็ต้องเริ่มจากสมมุติฐานที่ว่าทรัพย์สินโดยรวมในระบบณเวลาหนึ่งหนึ่งเนี่ยมันมีจำกัดหรือมันเพิ่มขึ้นช้ามากๆ เพราะฉะนั้นการที่ใครคนหนึ่งรวยขึ้นเร็วมากๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มาจากการสร้างอะไรใหม่ขึ้นมาทั้งหมด แต่เป็นการเรียกว่าเป็นการดึงทรัพยากรหรือความมั่งคั่งที่มีอยู่แล้วจากส่วนอื่น หรือจากคนอื่น มาไว้ที่ตัวเอง
เหมือนเป็นการย้ายที่ของความมั่งคั่ง
ประมาณนั้นค่ะ ลองนึกถึงทรัพยากรที่มันเห็นชัดๆ ว่าจำกัดจริง ๆ เช่น ที่ดินสวยๆ ใจกลางเมือง มันก็มีอยู่เท่าเดิมใช่ไหมคะ การที่มีคนไปกว้านซื้อเก็บไว้เยอะๆ มันก็ทำให้คนอื่นมีโอกาสน้อยลง หรือต้องจ่ายแพงขึ้นมากๆ
ครับครับพอเห็นภาพครับ ทีนี้ผู้ฟังขอตัวอย่างง่าย ๆ เลยแบบจำลองสถานการณ์ให้เห็นภาพชัดๆเลยครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับเอาแบบไม่ต้องซับซ้อนมาก
ได้เลยค่ะ มีตัวอย่างคลาสสิกที่ใช้อธิบายเรื่องนี้บ่อยๆ นะคะ คือเรื่องเกาะสมมุติ ลองนึกภาพตามนะคะ สมมุติว่ามีเกาะเล็กๆ เกาะหนึ่ง มีคนอยู่แค่ 10 คนพอดีเป๊ะ บนเกาะนี้ไม่มีเงิน แต่ใช้เปลือกหอยหายากแทนเงิน แล้วเปลือกหอยเนี่ยทั้งเกาะมีจำกัดมากๆ แค่ 100 อันพอดี หาเพิ่มจากที่ไหนไม่ได้เลย เป็นระบบปิดสนิท
โอเคครับ เกาะปิด มี 10 คน เปลือกหอย 100 อัน
ค่ะ ตอนแรกสุดเลย เพื่อให้ง่ายทุกคนอาจจะมีเปลือกหอยเท่ากัน คือคนละ 10 อัน
ครับ ทุกคนเท่ากัน
ทีนี้สมมติว่ามีคนหนึ่งชื่อนายกอแล้วกัน อาจจะเก่งกว่า ขยันกว่า หรือโชคดีกว่าก็แล้วแต่ นายกอเนี่ยหาวิธีรวบรวมเปลือกหอยจากคนอื่นๆ มาได้เรื่อยๆ จนในที่สุดนายกอมีเปลือกหอยในมือถึง 50 อัน
โห ครึ่งหนึ่งของทั้งหมดเลยนะครับ จาก 100 อัน นายกเอาไปแล้ว 50
ใช่ค่ะ แล้วผลที่ตามมาคืออะไร คนที่เหลืออีก 9 คน จากเดิมเคยมีรวมกัน 90 อัน คนละ 10 อัน ตอนนี้ก็จะเหลือเปลือกหอยให้แบ่งกันแค่ 50 อันเท่านั้น
แปลว่าเฉลี่ยแล้ว จากเดิมคนละ 10 อันก็จะเหลือกันประมาณ5.5 อัน
ถูกต้องค่ะ คือเหลือน้อยลงกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดเลย
อ๋อ ชัดเลยครับ ตัวอย่างนี้คือในระบบปิดแบบเกาะเนี่ย การที่นายกรวยขึ้น มีเปลือกหอยเยอะขึ้น มันส่งผลโดยตรงให้คนอื่นจนลงจริง เพราะเปลือกหอยรวมมันเท่าเดิมเป๊ะ
ใช่ค่ะ นี่คือหัวใจสำคัญของตัวอย่างนี้เลย มันแสดงให้เห็นกลไกของ Zero Sum ในระบบปิดที่มีทรัพยากรจำกัด การกระจายตัวมันเปลี่ยนไป คนที่ได้เพิ่มคือได้มาจากส่วนที่คนอื่นเคยมี ไม่ได้มีเปลือกหอยงอกใหม่ขึ้นมา
โอเคครับ ตัวอย่างเกาะนี่เคลียร์มาก แต่คำถามคือโลกจริง ๆ ของเราล่ะครับ มันปิดเหมือนเกาะนั้นไหม แล้วทรัพยากรมันจำกัดตายตัวเหมือนเปลือกหอย100อันนั้นจริงหรือเปล่าครับ เพราะผู้ฟังก็โยงไปถึงว่า โลกเรามีคนเท่านี้ ทรัพยากรเท่านี้
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ แล้วก็เป็นจุดที่เริ่มมีข้อถกเถียงกันเยอะ มุมมองแบบ Zero Sum ที่เราคุยกันเนี่ย จะเน้นไปที่ข้อเท็จจริงว่า ทรัพยากรพื้นฐานหลาย ๆ อย่างบนโลกเรา มันมีจำกัดจริง ๆ นะคะ พวกแร่ธาตุ พลังงานฟอสซิล น้ำจืด หรือแม้แต่ความสามารถของโลกในการรองรับมลพิษ คือถึงคนจะเพิ่มความต้องการจะสูงขึ้น แต่ของพวกนี้มันไม่ได้เพิ่มตาม หรือบางอย่างไม่เพิ่มเลย
อืม ครับ
นอกเหนือจากทรัพยากรธรรมชาติแล้ว บางทีมุมมองนี้ก็อาจจะมองไปถึงสินทรัพย์ทางเงินด้วยนะคะ แม้ว่าเงินจะพิมพ์เพิ่มได้ แต่กำลังซื้อจริง ๆ ของมันก็สัมพันธ์กับผลผลิตในระบบ การที่คนกลุ่มหนึ่งสะสมความมั่งคั่งทางการเงินได้เยอะมากๆ มันก็อาจจะหมายถึงการดึงกำลังซื้อหรือส่วนแบ่งทางเศรษฐกิจจากส่วนอื่น ๆ มา
แสดงว่ามุมมองนี้จะให้น้ำหนักกับเรื่องการแย่งชิง หรือการแบ่งปันทรัพยากรที่มีอยู่จำกัดมากกว่าการสร้างสิ่งใหม่ ๆ ขึ้นมา
อาจจะพูดแบบนั้นก็ได้ค่ะ คือให้น้ำหนักกับเรื่องการกระจายมากกว่าการสร้าง หรือมองว่าการสร้างใหม่มันอาจจะช้า หรือไม่พอที่จะชดเชยผลของการกระจายที่ไม่เท่าเทียมกัน
เข้าใจครับ ทีนี้มันจะเชื่อมไปถึงประเด็นที่ผู้ฟังทิ้งท้ายไว้ได้ยังไงครับ ที่ว่าโลกนี้เหมือนถูกออกแบบมาให้เหลื่อมล้ำหรือเป็นสัจธรรมที่ต้องมีคนรวยน้อยมากๆแค่ 1-5%แล้วก็คนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้รวย มุมมอง Zero Sum นี่มันอธิบายตรงนี้ยังไงครับ
ค่ะ ถ้าเรายึดแนวคิด Zero Sum กับทรัพยากรจำกัดเป็นหลักเนี่ย มันก็อาจจะนำไปสู่การมองเชิงโครงสร้างได้ว่า ความเหลื่อมล้ำมันไม่ใช่แค่เรื่องความสามารถส่วนบุคคลนะ แต่เป็นผลลัพธ์ของระบบ ลองนึกถึงเกาะเมื่อกี้นะคะ พอนายกมีเปลือกหอย 50 อันแล้วเนี่ย ไม่ใช่แค่รวยเฉยๆนะคะ อำนาจต่อรองเขาก็สูงขึ้น
อ่า ใช่ครับ มีเยอะกว่าใครเพื่อน
เขากะจะจ้างคนอื่นทำงานโดยใช้เปลือกหอยน้อยลงได้กำหรับราคาแลกเปลี่ยนที่ตัวเองได้เปรียบ หรือถ้ามีโอกาสอะไรเข้ามา เช่น มีเรือผ่านมาขายของ นายกก็อาจจะมีปัญญาซื้อได้คนเดียว ซึ่งมันก็ยิ่งส่งเสริมให้นายกสะสมได้มากขึ้นไปอีก ขณะที่คนอื่น ๆ ที่มีน้อยก็อาจจะยิ่งเสียเปรียบไปเรื่อย
กลายเป็นวงจรไปเลย
ๆ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นจากมุมมองนี้นะคะ โครงสร้างเศรษฐกิจสังคมที่มันเป็นอยู่เนี่ย มันอาจจะมีแนวโน้มที่ทำให้ความมั่งคั่งมันไหลไปรวมที่คนกลุ่มน้อยอยู่แล้ว การที่คนกลุ่มนี้รวยขึ้น มันก็อาจจะไปจำกัดโอกาสหรือเพดานของคนอื่น ๆ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม นี่ก็เป็นตรรกะที่ทำให้บางคนมองว่าความเหลื่อมล้ำแบบที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ย มันอาจจะเป็นผลลัพธ์ที่หลีกเลี่ยงยาก หรือเป็นสัจธรรมของระบบที่ตั้งอยู่บนฐานทรัพยากรจำกัดแบบนี้
ก็คือถ้าเชื่อว่าทรัพยากรมีจำกัด การแข่งขันแย่งชิงมันก็ต้องเกิดขึ้น แล้วผลลัพธ์คือการกระจุกตัว
ประมาณนั้นค่ะ แต่ต้องย้ำอีกทีนะคะว่า นี่คือการอธิบายตรรกะของมุมมองแบบ zero sum ตามที่ผู้ฟังสนใจนะคะ ไม่ได้หมายความว่านี่คือคำตอบสุดท้าย หรือเป็นมุมมองเดียวที่เป็นไปได้
เข้าใจชัดเจนครับ คือเรากำลังสำรวจวิธีคิดแบบหนึ่งที่มองว่าความมั่งคั่งเหมือนเค้กที่มีจำกัด การได้มาของคนหนึ่งอาจหมายถึงการเสียไปของอีกคน ซึ่งตัวอย่างกอกก็ทำให้เห็นภาพ และมันก็โยงไปถึงเรื่องโครงสร้างกับสัจธรรมความเหลื่อมล้ำได้ ทีนี้คำถามที่ผมเชื่อว่าหลายคนคงคิดตามมาก็คือ แล้วมันไม่มีมุมอื่นเลยเหรอครับ ความมั่งคั่งนี่มันสร้างขึ้นมาใหม่ได้เลยจริง ๆ หรอ
มีแน่นอนค่ะ นั่นก็คืออีกมุมมองสำคัญทางเศรษฐศาสตร์เลย ที่เรียกว่าเกมผลรวมเป็นบวก หรือ positive sum game
Positive sum game
ใช่ค่ะ มุมมองนี้จะเชื่อว่ามนุษย์เราเนี่ยสามารถสร้างความมั่งคั่งใหม่ ๆ ขึ้นมาได้ทำให้ขนาดของเค้กโดยรวมมันใหญ่ขึ้นได้ ไม่จำเป็นต้องแย่งชิ้นเค้กเดิมเสมอไป
น่าสนใจมากครับ แล้วการสร้างความมั่งคั่งใหม่ ๆ ที่ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงบ้างครับ
ค้าบริการใหม่ มูลค่าแบบใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย
อย่างอินเทอร์เน็ตกับสมาร์ทโฟนนี่ก็สร้างเศรษฐกิจดิจิทัล สร้างอาชีพใหม่ๆเพียบเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ พวกนักพัฒนาแอป Content Creator การตลาดออนไลน์ พวกนี้คือมูลค่าที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ หรืออย่างเกษตรกรรมที่พัฒนาไปมาก ผลิตอาหารได้เยอะขึ้นจากที่ดินเท่าเดิม นี่ก็คือการทำให้พายมันใหญ่ขึ้น นอกจากนี้ก็มีเรื่องการเพิ่มผลิตภาพ productivity จากการจัดการที่ดีขึ้น การศึกษา หรือแม้แต่การค้าเสรีที่เปิดให้แลกเปลี่ยนสิ่งที่ถนัด ซึ่งตามทฤษฎีก็ควรจะทำให้โดยรวมดีขึ้นหรือ win-win
แสดงว่าถ้ามองจากมุม positive sum เนี่ย การที่คนหนึ่งรวยขึ้น ก็ไม่จำเป็นว่าอีกคนต้องจนลงเสมอไป
ถูกต้องค่ะ เพราะเขาอาจจะรวยขึ้นจากการสร้างมูลค่าใหม่ ๆ ที่มันทำให้คนอื่น ๆ ในระบบมีโอกาส หรือมีชีวิตที่ดีขึ้นตามไปด้วยก็ได้
เหมือนบิลเกตสร้าง Microsoft รวยมหาศาล แต่ก็สร้างงานสร้างเทคโนโลยีให้คนอื่นใช้
ค่ะ นั่นก็เป็นตัวอย่างที่มักจะถูกยกขึ้นมาในมุมมอง positive sum ค่ะ คือมองว่าเศรษฐกิจมันไม่ใช่แค่การแบ่งของที่มี แต่เป็นการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เพิ่มความมั่งคั่งโดยรวม
ฟังดูแล้วก็มีเหตุผลทั้งสองมุมเลยนะครับ ทั้ง zero sum ที่เน้นข้อจำกัดกับการแบ่งปัน กับ positive sum ที่เน้นการสร้างสรรค์และการเติบโต แล้วในโลกจริง ๆ นะครับ มันเป็นแบบไหนมากกว่ากัน หรือว่ามันผสมผสมกันอยู่
คำถามนี้ยากเลยค่ะ <laughs> นักเศรษฐศาสตร์เขาก็ถกเถียงกันตลอดนะคะ แต่คำตอบที่น่าจะใกล้เคียงที่สุดก็คือโลกเป็นความเป็นจริงมันซับซ้อนค่ะ มันเป็นการผสมผสานกันของทั้งสองมุมมอง
ผสมผสานกัน
ค่ะ คือในบางสถานการณ์หรือกับทรัพยากรบางอย่าง มันก็มีลักษณะเป็น zero sum ชัดเจน อย่างที่ยกตัวอย่างไป เช่น แย่งที่ดิน แย่งส่วนแบ่งตลาด แย่งงบประมาณ แต่อีกด้านหนึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ตลอดประวัติศาสตร์ มนุษย์เราสร้างความมั่งคั่งโดยรวมเพิ่มขึ้นมามหาศาลจริง ๆ ผ่านนวัตกรรม เทคโนโลยีทำให้มาตรฐานการครองชีพเฉลี่ยสูงขึ้นเยอะมาก อันนี้ก็สะท้อน positive sum
อืม ครับ
ความท้าทายมันอยู่ตรงที่ว่า แล้วกลไกสองอย่างนี้มันทำงานร่วมกันยังไง ความมั่งคั่งที่สร้างขึ้นใหม่ positive sum มันถูกกระจายออกไปในสังคมยังไง ซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่มิติของ zero sum อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ๋อ คือถึงแม้เค้กจะใหญ่ขึ้น แต่คนตัดแบ่งอาจจะยังตัดให้ตัวเองชิ้นใหญ่กว่าคนอื่นมาก ๆ อยู่ดี
ใช่ค่ะ หรือกระบวนการสร้างเค้กนั่นเองอาจจะไปกระทบคนอื่น หรือทำให้ทรัพยากรบางอย่างร่อยหรอลงกลับไปที่ zero sum มันเลยซับซ้อนค่ะ
กระจ่างขึ้นมากเลยครับ สรุปว่าวันนี้เราก็ได้เจาะลึกแนวคิดถ้ามีคนรวยขึ้น ก็ต้องมีคนจนลง ผ่านมุมมอง Zero Sum ที่เน้นทรัพยากรจำกัด การเคลื่อนย้ายความมั่งคั่ง ซึ่งตัวอย่างเกาะก็ช่วยให้เห็นภาพชัด และเห็นว่ามันโยงไปถึงแนวคิดเรื่องความเหลื่อมล้ำเชิงโครงสร้างหรือสัจธรรมได้ยังไง แต่ขณะเดียวกันก็มีมุมมอง positive sum ที่เชื่อในการสร้างความมั่งคั่งใหม่ ซึ่งก็มีเหตุผลและหลักฐานสนับสนุนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ การเข้าใจทั้งสองด้านก็น่าจะทำให้เรามองเรื่องความมั่งคั่ง ความเหลื่อมล้ำได้สมดุลขึ้นนะคะ ซึ่งมันก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามสำคัญให้เรากลับไปคิดกันต่อ
ครับ คำถามอะไรครับ
คำถามที่ว่าในโลกปัจจุบันและอนาคตเนี่ย สัดส่วนระหว่างการแบ่งเค้กที่อาจจะมีลักษณะ zero sum กับการอบเค้กให้ใหญ่ขึ้นที่เป็น positive sum เนี่ยมันเป็นยังไง เราควรจะให้ความสำคัญกับอะไรมากกว่ากัน หรือต้องทำทั้งสองอย่างควบคู่กันไป แล้วที่สำคัญที่สุดคือ เราจะออกแบบกติกาทางสังคมเศรษฐกิจยังไง ที่จะส่งเสริมให้เกิดการสร้างมูลค่าใหม่ ๆ ด้วย และในขณะเดียวกัน ก็ดูแลให้การแบ่งปันผลประโยชน์นั้นมันเป็นธรรม ทั่วถึงมากขึ้น เพื่อไม่ให้เกิดภาพที่ว่าเค้กใหญ่ขึ้นก็จริง แต่มีคนจำนวนมากที่ได้กินแค่เศษๆหรือถูกทิ้งไว้ข้างหลังไปเลย อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายพวกเราทุกคนจริง ๆ ค่ะ